รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความสวยงามจะมีขึ้นได้ ล้วนประกอบไปด้วยแวดล้อมต่างๆ ความสวยงามจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาเองโดยไม่มีมนุษย์ผู้ใดสร้าง คุณสามารถเจอความสวยงามแบบที่ผมบอกได้ครับ กับจังหวัดที่มีความยาวมากที่สุดกว่า สองร้อย กิโลเมตร นอกจากทะเลสวยๆ อาหารอร่อยๆแล้ว ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในสถานที่ที่มีความสวยงามตามธรรมชาติกัน ใครกำลังหาจุดเช็คอินเจ๋งๆ ไม่ควรพลาดครับ ที่นี่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อสท on T V.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการอสททีวีนะครับกับผมบอสจักรพันธ์วงศ์คณิตครับ
น้าออนสุวรรณธีรกิจนะคะ
เป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่มาเลย ห้า ปี วันนี้พี่กิฟต์กับผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยกันนี่คือครั้งแรกเลยฮะที่มาเห็นบรรยากาศแบบนี้นะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ริมผา
ใช่แล้วค่ะ
ริมทะเลและอยู่บนหาด ซึ่งบอกเลยว่าเป็นภาพที่สวยมากๆพี่กิฟต์
อย่างวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นทริปกันที่อำเภอบางสะพานน้อยค่ะ
ครับอ่าพี่กิฟต์แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่นี่คือผาฝั่งแดงค่ะ
เราอยู่บนหาดริมผากับริมทะเลบอกเลยว่าตรงนี้สวยมากๆคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นด้วยตาเอง แต่ตอนนี้ผมขอเดินไปเห็นด้วยตาตัวเองก่อนในมุมอื่น ไปเดินเล่นกันพี่กิฟต์
ไป
บริเวณตรงนี้นะครับชื่อว่าผาฝั่งแดงนะครับ เป็นชายหาดที่มีหน้าผาสีแดงส้มอิฐนะฮะที่เกิดจากการที่ลมทะเลแล้วก็คลื่นทะเลเนี่ยกัดเซาะเป็นเวลานานครับพี่กิฟต์ประกอบกับตัวชายหาดที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นสีของดินลูกรังครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่น้ำทะเลเนี่ยมันพัดเข้ามาที่ชายหาดเนาะไอสีของน้ำทะเลสีครามเนี่ยมันก็มาผสมกับตัวสีแดง
อืมอืมใช่
ทำให้เกิดเป็นการตัดกันของสีน้ำทะเลสีแดงและสีครามที่สวยงามแบบนี้นี่เอง
อ๋ออย่างนี้นี่ แต่ก็อยากจะขอเตือนเพื่อนๆนะคะ ว่าถ้ามาเที่ยวบางทีก็อาจจะเล่นน้ำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะเป็นแอ่งกระทะ มันจะเป็นวังน้ำวนอันตรายนิดนึง
อ๋อซึ่งอันตรายนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะดังนั้นแนะนำถ้ามาที่นี่นะฮะอาจจะไม่ได้เล่นน้ำแต่ว่าคุณจะได้รูปที่สวยแน่นอน เพราะว่าน้ำทะเลแบบนี้ครับสีครามกับสีแดงตัดกันแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะครับ
ใช่
ตอนนี้นะครับผมและพี่กิฟต์นะครับก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดครับ ที่นี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลแห่งแรกของประเทศไทย เมื่อพูดถึงเขาสามร้อยยอดนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเลย ทุ่งบัว
ใช่ค่ะ เพราะที่นี่คือทุ่งบัวสามร้อยยอดนั่นเองค่ะและที่นี่นะคะยังได้เป็นหนึ่งในสิบห้าพื้นที่ชุ่มน้ำด้วย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นบึงบัวขนาดใหญ่
ครับ
หลายๆคนมักจะเดินทางมาเพื่อชมบึงบัวและศึกษาธรรมชาติที่นี่ด้วยค่ะ ไปเดินดูกันไหม
เราเห็นแบบสะพานยาวมากๆเราไปเดินเล่นบนสะพานไปดูบัวกันใกล้ๆดีกว่าไหม
ใช่ ไปไหม ไปเดินดูกัน
ไป
วิวบัวใกล้ๆสวยๆอะ
โอ้ยดอกบัวเยอะมาก สวยมากเลยพี่กิฟต์ดูดิ
สวยมากเลยนะบอส นี่นะมีความสมบูรณ์ทางระบบนิเวศวิทยาเยอะมาก จะสังเกตเห็นบัวบึงบัวเนี่ยแน่นไปหมด เพราะเนี่ยเป็นเป็นสถานที่ที่ชมบึงบัวที่ติดท็อปฮิตของประเทศเราเลย
อ่า สวยมาก ผมว่าสวยแบบนี้เนี่ย
มา
น่าจะต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วแหละพี่กิฟต์
อ่ะ เรามาเซลฟี่กันสักหน่อยมา
เอามุมไหนดีอ่ะ มันสวยไปหมดทุกมุมเลยอ่ะ
ตรงไหนดีนะ หรือว่าตรงนี้ถ่ายไปเห็นแปดเหลี่ยมไหม
อ่า ก็ดีนะ อ่ามาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันครับเมื่อสักครู่นี้เราได้เดินไปดูบัวมานะตอนนี้เราจะมาล่องเรือคลองเขาแดงกันพี่กิฟต์ที่นี่มีอะไรไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปล่องเรือชมความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติของสองฝั่งคลองเขาแดงของที่นี่กันค่ะ
อ่า
แล้วก็จะดูวิถีชีวิตว่าที่เนี่ยชาวบ้านเขาทำอะไรมีอาชีพอะไร
อ่าผมผมคิดว่าชาวกรุงเทพหรือว่าเพื่อนๆในจังหวัดอื่นๆอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอน
ใช่ค่ะอาจจะไม่เคยเห็น
ดังนั้นมันดูที่นี่ได้นะฮะและด้านหน้าของเรานี่ก็คือท่าเรือครับตั้งอยู่ด้านหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ วัดเขาแดง ที่นี่คลองเขาแดง เคยมายัง
ไม่เคยเลยอันนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประจวบคีรีขันธ์มีชื่อคลองนี้ด้วยไม่เคยได้ยินเลยที่เห็นสองข้างทางเป็นเหมือนแบบป่าโกงกาง
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ที่นี่มีไฮไลท์
ชายเลนเนาะ
แต่ยังไม่บอก มันจะไม่ไฮไลท์ มันจะไม่ตื่นเต้น
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
บอสพี่จะบอกตอนเนี้ยเรามาถึงไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะที่พี่บอกว่าเราจะต้องมาดู
จริงเหรอไหนอ่ะ
ใช่ เธอลองมองออกไปข้างนอก อันนี้เขาจระเข้เหมือนปะ
อ๋อ
จะเป็นรูปทรงคล้ายจระเข้กำลังขึ้นเขาอยู่ครับ
นี่คือที่มาของชื่อเลยใช่ไหมครับเป็นเขา
ใช่ค่ะ พี่คะอันนี้รูปอะไรอะคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
จะเรียกว่าภูเขาหน้าลิงครับ
เผ่าหน้าลิง
เหนือพวงมาลัยมันจะมีร่องแล้วก็มีลิงนั่งอยู่ในร่องนั้นทำท่าแบบ
อืม ใช่
นั่งอย่างนี้ป่ะเออนั่งอย่างเงี้ยนั่งขัดสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย นั่ง
แล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นี่เขาทำอาชีพอะไรกันครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นเอ่อหาหาหอยหาปูหาปลาเพราะมีชาวหมู่บ้านชาวประมงด้วย
ตอนนี้ทุกคนเราก็ล่องเรือเสร็จแล้วนะครับเราก็เห็นความงามของธรรมชาติเนาะแล้วก็
ใช่แล้วก็
วิถีชีวิตชาวบ้านแต่ว่าเห็นพี่กิ๊ฟบอกว่ายังมีอีกหนึ่งที่
ใช่อีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้
ฮะ
เหลือล่องเรือหรือยัง
ไม่เบื่อเอาอะไรมาเบื่อ และนี่นะครับทุกคนคือความสวยงามของถ้ำจูบครับ
อส ท on ที วี อสท on ที วี อสท on ที วี
เรากำลังที่จะนั่งเรือเพื่อเข้าไปดูถ้ำที่พี่กิฟต์บอกผมเมื่อตะกี้นี้เฉลยได้ยังว่าสรุปแล้วชื่อถ้ำอะไร
อุ้ยเราต้องเฉลยกันที่จริงสิ
ต้องไปเฉลยที่จริงเหรอ <laughs> อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวนั่งเรือไปอีกสักสิบห้าทีเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วว่าถ้ำข้างในมีชื่อว่าอะไรแล้วมันมีความสวยงามยังไงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแบบนี้แล้วผมรับรองว่าต้องสวยแน่นอนครับไปขึ้นเรือกัน โห สวยมาก นี่ขนาดแสงเย็นนะเห็นผ่านมองผ่านไปเป็นทุ่งหญ้าด้านหลังวิวภูเขาและท้องฟ้านี่คือแบบเหมือนภาพวาดเลยสวยมาก สวยมากทุกคน ว้าว
ว้าวถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่กิฟต์
อยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูข้างในกันแล้วนะ
ได้ได้ได้เลยได้เลย
ว่าที่พี่อุบไว้มันคืออะไร
อ๋อ นี่นะคือชื่อถ้ำ นี่เหรอที่พี่กิฟต์จะบอกผม
ใช่แล้วที่นี่แหละถ้ำจูบกัน
อ่าสวยมากทุกคน มันจะเป็นภาพที่เราเห็นหินนะ ลักษณะหินที่มีลักษณะคล้ายกับรูปปาก
ใช
ประก่บกันนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้น
ใช่ค่ะ
ช่วงเวลาตอนเย็นเนี่ยที่พระอาทิตย์ตกนะครับ แสงมันจะส่องผ่านช่องว่างระหว่างปากที่กระทบกัน ต้องมาเวลานี้เท่านั้นมันถึงจะเห็นน่ะมันสวยมากๆเลยพี่กิฟต์ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นน้ำกัดเซาะ
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วก็มีซากของหอยทะเลติดอยู่ตามหินต่างๆ โอ้สวยมากเลยทุกคน
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมสวยมากเลย บอกเลยว่าตรงนี้คือ the best
ใช่ไหม
นี่คือ the best ของวัน
ใช
เย็นวันนี้นะฮะพระอาทิตย์ตกดินกับบรรยากาศทุ่งดอกบัวบานเต็มผืนน้ำตรงนี้
่ เราสามารถนั่งเรือเข้ามาชมดอกบัวได้ทั้งทุ่งตรงนี้เลย
อ่า
บัวที่นี่ก็จะไม่เหมือนที่อื่นด้วย เพราะว่าที่เนี่ยคือบัวหลวง
ครับ
กลีบบัวเขาจะสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็บัวดอกใหญ่ๆถึงได้ชื่อว่าบัวหลวงค่ะ
อยากให้ทุกคนนะได้ลองมาสัมผัสดูนอกเหนือจากฝั่งนี้แล้วเขายังมีป้ายให้เราได้ถ่ายรูปอีกนะครับนะฮะเป็นการบอกว่า
ไป ไป
เรามาถึงแล้วมาถึงแล้วก็ต้องเช็คอินกันนิดนึงพี่กิฟต์เช้านี้อากาศดีมากดูดิเราตื่นมารับแดดยามเช้าแบบนี้
มันดีมากเลยนะบอส
สดชื่นมากเลยที่นี่
ใช่จริงๆดีมากเลยที่นี่อ่ะ
เมื่อวานเนี่ยเราไปดูบึงบัวมาไปถ้ำมานะฮะเมื่อคืนคุณผู้ชมเรามานอนพักที่ลุงชาโฮมสเตย์นะครับที่นี่เป็นบ้านพักที่เรียกได้ว่าอยู่เป็นโซนธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ติดกับบึงบัวเลย
แล้วก็พื้นที่เขาเนี่ยค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากๆนะเพราะว่าที่ลุงชาโฮมสเตย์นะครับมีเพียงแค่สี่หลัง
ใช่
ก็ดูแลอย่างเป็นเหมือนครอบครัวนะเป็นกันเองนะ
ใช่เป็นกันเองกับเรามากเลยน่ารักมากเลยจริง
เป็นกันเองกันมากๆเลย นะฮะถ้าใครเนี่ยอยากหาที่พักในราคาเพียงแค่ไม่กี่ร้อยนะผมว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่คุณผู้ชมจะต้องประทับใจแน่นอนครับผมพี่กิฟต์เธอหิวข้าวหรือยัง
ๆอืมหิวจนแบบท้องร้องจอกๆแล้วนะตอนเนี้ย
ฉันเชื่อว่าพี่แก้มเนี่ยได้เตรียมข้าวเช้าให้เราแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันครับคุณผู้ชม อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แก้มนะครับ เจ้าของลุงชาโฮมสเตย์นะครับพี่แก้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แก้ม
ชื่อลุงชามาจากไหนครับพี่แก้ม
นั่น
ลุงชานี่ ตอนแรกผมทำไอ้นี่เสร็จใหม่ๆนะผมก็หาสองคนกับแฟนก็หาชื่อกันว่าจะตั้งชื่อยังไงดี
ครับ
จากแก้มโฮมสเตย์มันก็ไม่เข้าใช่ไหมก้อยโฮมสเตย์อะไรมันก็ไม่เข้า
อ่า อ๋อ อ่าดูน่ารักไป
นี่ผมว่า อ่าดูมันมองไม่หนักแน่นนะ
ดูน่ารักไป อ่าครับ
ทีนี้ก็เลยลองพูดครับว่าลุงชาพ่อก้อยเป็นพ่อก้อยนะครับ ว่าลุงชาโฮมสเตย์เออคำนี้มองมันหนักแน่นก็เลยใช้ชื่อคำนี้ครับ
อ๋อ เป็นคุณพ่อของแฟน
ใช่ครับเป็นเจ้าของที่ที่นี่ที่อยู่กันมาดั้งเดิมเนี่ย
อืม
พี่กิฟต์เนี่ยเมนูเราวันนี้มีอะไรบ้างพี่กิฟต์ไหนเล่าให้ผมฟังนิดนึง
น้ำพริกผักนะครับง่ายๆครับครับ
น้ำพริกกะปิอันนี้แกงจืด
ครับผม
มีแกงจืด
ครับต้มจืดง่ายๆอันนี้แกงส้มใบกะเพรานะครับ
นะคะแกงจืด อันนี้อะไรคะเนี่ยไม่ค่อย แกงส้มใบกะเพราปลา
ปลาทอดเป็นปลานิล
ปลาทอดครับครับ
ปลานิล
ปลานิลจากน้ำจืดตรงนี้เลย
ครับผม เราก็ทำเมนูง่ายๆนะครับเกี่ยวกับพืชผักรอบๆตัวเราเนี่ยครับ
ครับ
ก็เราทานยังไงก็ ให้คนที่มาพักทานแบบนั้นนะครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็คือวันนี้ผมก็ทานแบบที่พี่แก้มทานเป็นปกติ
ใช่ครับเป็นเมนูพื้นบ้านง่ายๆเนี่ยครับ
อสท on ที วี ไปกับอสท
มาแบบดูแลสุขภาพทำสปาเล่นโยคะหรือว่าปรึกษาเรื่องสุขภาพ
ใช่
อสท on ที วี อสท on ที วี อสท on ที วี
นี่เรามาเที่ยวประจวบครั้งนี้นะพี่กิฟต์เราก็ได้ไปเที่ยวที่ธรรมชาติไปชมความงามของธรรมชาติมาแล้ว เดินกันจนเมื่อยแล้วผมว่าเดี๋ยวเรามาเที่ยวแบบสบายๆกันมากดีกว่า
ใช
มาแบบดูแลสุขภาพทำสปาเล่นโยคะหรือว่าปรึกษาเรื่องสุขภาพนะฮะ
่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้มาเที่ยวด้วยพักผ่อนด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพควบคู่กันไปด้วย
ใช่ค่ะตอนเนี้ยเรามาอยู่กันที่ที่วาสม International Health Resort ค่ะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อ่าที่นี่นี่ถือว่าเป็น Health Resort ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นแบบอันดับต้นๆของประเทศ แล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกด้วย
ดูดีร่มรื่นมากเลยอ่ะน่าพักผ่อนแล้วก็น่าจะทำกิจกรรมอะไรเพื่อสุขภาพของเรากันบ้าง
โอ้โห อย่างนี้เราเมื่อยขนาดนี้แล้วเนี่ย เรารีบไปไหมเรารีบไปพักผ่อนดีกว่า
จริง
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องที่ให้คำปรึกษา จากผู้เชี่ยวชาญนะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าเราต้องการทำแพ็กเกจอะไรเดี๋ยวให้พี่อุ๊กตรงนี้พี่อุ๊กจะเป็นคนแนะนำเรานะครับ
เราต้องการที่จะจัดโปรแกรมให้ตรงใจกับทุกท่านให้มากที่สุดก็คือในเรื่องของชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราจะดูแลให้เพื่อว่าโปรแกรมที่จัดให้เนี่ยตรงใจที่สุดนะคะ จะมีตั้งแต่ฟิตเนส สปา กายภาพบำบัด หากมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็ Holistic Health เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์องค์รวม จะได้บำบัดทั้งกายแล้วก็ใจเลยค่ะ
โอ้ยพี่กิฟต์
อืมเป็นไงบ้างบอส
โอ้ โคตรสบายเธอเป็นไงบ้างไปโยคะมาใช่ไหม
เธอเมื่อกี้เราตึงเปรี้ยแต่ตอนเนี้ย ตึงกว่าเดิมเอ้ยไม่ใช่
ตึงกว่าเดิมไหมไม่ได้ตึงมันยิ่งผ่อนคลายกว่าเดิมดิ
ใช่ตอนเนี้ยเส้นคลายไปหมดแล้วอะ
เออเมื่อกี้ผมไปนวดมาเขาเรียกว่า signature massage ของที่นี่
แล้ว เราเป็นไงบ้าง ว้าว
นะเพราะว่าจริงๆการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยมันมีทั้งดูแลทั้งภายนอกแบบที่เราไปมาแต่จริงๆเนี่ยมันมีการดูแลภายในด้วย
อืม เออใช่
เรื่องของโภชนาการพี่กิฟต์
จริงด้วย
ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีอาหารขึ้นชื่อเป็นชีวสม Wellness Cuisine นะครับเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เลยที่ทำมาแล้วกว่า ยี่สิบแปด ปี
ว้าว
นะแบบนี้เนี่ยเราต้องไปลองแล้วแหละ
ใช่เพราะว่าเขาการันตีถึงความมีสวนผักออร์แกนิกของเขาปลูกเองอะไรเอง
ถูกต้อง อืม
มันต้องสดใหม่และมีดีต่อสุขภาพเราแน่นอน
เธอต้องชอบงั้นเราไปกินกัน
ไป
ว้าวอาหารมาแล้วพี่กิฟต์
อุ้ ยเธอน่ากินไปหมดเลยอ่ะ
น่ากินทุกอย่าง
จริงๆ
นั่นของเธออะไร
อันนี้เป็นทูน่าสลัดคลีนคลีน
ทูน่าสลัดเออเหมาะกับคนดูแลสุขภาพนะ
ใช่รักสุขภาพอย่างเราต้องอย่างนี้ของเธออะไรอ่ะ
เออ beef stroganoff
กินมาก
น่ากินมากเดี๋ยวเดี๋ยวตักแบ่งให้
อุ้ยรักเลย
และอันนี้นี่ขึ้นชื่ออันนี้ขึ้นชื่อเหมือนกันชื่อว่ารักษา
อันนี้เหรออุ้ยน่ากินเนาะ
ใช่มันมันคล้ายๆกับข้าวซอยแต่ว่าไม่ใช่นะของใต้ต้องลองชิม
ต้องลองชิมแล้วอันเนี้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วซึ่งจริงๆในอาหารที่นี่เขาสามารถแบบ custom ได้นะตามความชอบของเราเวลาเราเวลาเรามาใช้บริการก็บอกเขาได้เลย
อืม
เป็นไงบ้างพี่กิฟต์สนุกไหม
สนุกมากไปเที่ยวกับบอสแล้วบอสเป็นไงบ้างล่ะ
โอ้ครั้งนี้สนุกมากพี่กิฟต์ปกติมาประจวบไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรแบบนี้
ใช่ไหม
ครั้งนี้ไปแบบธรรมชาติสวยอะไรก็สวยเดินสนุกมากมีถ้ำด้วยและที่สำคัญมาเที่ยวแบบนี้ Wellness Tourism นี่คือ Experience ครั้งแรกของผมเลยที่ประจวบคีรีขันธ์
ครั้งแรกเลยใช่ไหม เนาะพี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะถึงพี่จะอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์มาสักพักแล้วแต่ว่าการที่ได้มาครั้งเนี้ยมันดีมากจริงๆเลยสนุกมากเลยค่ะทริปนี้ยังไงขอฝากอนุสารณ์อสทไว้ด้วยนะคะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง
ครับ
อสท ดอท ซี โอ หรือ ไลน์ แอด อสทนะคะหรือตามช่องทางอื่นๆอย่างเช่น ไอ จี Facebook YouTube หรือ TikTok ค่ะ
อ่าโอ้โหมีช่องทางให้ติดตามเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่
ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมบอสจักรพันธ์วงศ์คณิตและ
กิฟต์ณออนสุวัฒนกิจค่ะ
และรายการอสท on TV นะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะฮะเวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงตรงทางช่อง เก้า กด สามสิบ นะครับทุกคนครับประเทศไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกเยอะแยะมากมายให้ทุกคนออกไปค้นหาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ต้องบอกเลยว่าทริปนี้นะครับเป็นการมาเที่ยวประจวบคีรีขันธ์แบบที่ผม ไม่เคยมาเที่ยวก่อนเลยที่ธรรมชาติที่สวยมากๆและไม่รู้ว่ามีอยู่ที่นี่ด้วยบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาเที่ยวด้วยตัวเองแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งครับ
ไปด้วยกัน ไปกับอสท on ที วี อสท on ที วี ไปกับอสท on ที วี Come on baby อสท on ที วี Come on baby อสท on ที วี.